ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไข่ตุ้ม Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับ มือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ คือตัวนี้นะครับ มือคลัตช์ ซึ่งตัวนี้เป็นมือคลัตช์ของ RCB นะครับมันก็ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ว่า เป็นของเทียม แต่รู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็เลยอยากมาบอกต่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับลองเปลี่ยนดูได้นะครับคือข้อดีมันก็คือผมใช้มาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ ข้อดีก็คือว่าก้านมันยาวนะครับ ยาวมากจนแบบเราจับแล้วมัน รู้สึกว่าถนัดมือมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันแบบมันมีที่งอ ข้องอรับกับมือของเรานะครับแบบมันเดิมของผมมันจะเป็นแบบคู่กับไอ้นี้นะครับซึ่งมันสั้นแล้วก็มัน เหล็กมันแข็งนะครับมันเวลามันกำคลัตช์ก็ ไม่ค่อย smooth นะครับพอได้มาแบบเปลี่ยนตัวนี้ก็รู้สึกว่า กำปุ๊บมันก็แบบลื่นกว่าเดิมนะครับ รู้สึกว่าดีนะครับแต่ ก็ไม่รู้ว่าระยะยาวจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดูต่อไป ซึ่งใครสนใจก็หาซื้อได้ตามร้าน อะไรแต่งทั่วไปนะครับ มาดูรอบคันนะครับ เหมือนเดิมครับแค่เพิ่มเติมสติกเกอร์ <laughs> นี่นะครับ ชุบชุบ นะครับ ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวถ้ามีงบต่อไปก็จะซื้อปั๊มบนครับ มาเปลี่ยน มันจะได้แบบว่าสวยงามแล้วก็จะได้กำแบบสนุกกว่าเดิมด้วยอันนี้รู้สึกว่าแข็งไปหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาแบบรีวิว การขัดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับ